นี่ครับ เที่ยวที่แรก เที่ยวแรก รับเงินไป มากที่สุดนะครับในบรรดารถ10ล้อนะครับก็นี่คือ สุดหล่อแห่งทีมงานแหละครับคันนี้แหละครับที่ได้เที่ยวเยอะที่สุดนะครับ คันนี้240ครับ มาจากอรัญญประเทศจังหวัด สระแก้วนะครับ ดูคันนี้344โชคซีรีส์500 500 500ครับ500นะครับไปแล้วครับกระบะใหญ่ ไปดินมาตรฐานครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตาม ในช่อง YouTube ทางเพจของหจก.TIANCHAI 2526 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพานำท่านผู้ชมเข้ามายังบริเวณสนามการก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับคลิปนี้นะครับมาบันเทิงกับการแข่งขันทำเที่ยวระหว่างรถ10ล้อต่อรถ10ล้อนะครับ ซึ่งทางเทียนชัยจัดให้น่าสนุกสนานเต็มที่นะครับเพราะว่าจัด รถขุดเข้ามา พอๆกับ รถ10ล้อเลยนะครับ รถขุดอยู่นี่ทั้งหมด8ตัวนะครับ8ตัวอยู่ฝั่งทางบางกองดินฝั่งนั้นอีกนะครับ ทางนี้อยู่นี่6 7 8ฝั่งนั้น2นะครับ ก็10ล้อใครเก่งใครวิ่งเร็วใครอยากได้เที่ยวเยอะนะครับวันนี้นะครับมาดูกันนะครับ สลับซับซ้อนกันไปนะครับใครจะวิ่งเข้าคันไหนคันไหนตักได้เร็ว นะครับคันไหนตักเร็วคันไหนตักช้าดูเองนะครับเป็นเทคนิค เป็น เทคนิคเป็นการคล่องตัวของคน10ล้อคนขับ10ล้อเองนะครับ ใครอยากได้เที่ยวเร็วก็มองหาเอาว่าใครขับเร็วขับช้าตักเร็วตักช้านะครับ นี่ครับ เที่ยวที่แรก เที่ยวแรก รับเงินไป มากที่สุดนะครับในบรรดารถ10ล้อนะครับก็นี่คือ สุดหล่อแห่งทีมงานแหละครับคันนี้แหละครับที่ได้เที่ยวเยอะที่สุดนะครับ ได้เงินมากที่สุดสำหรับรอบแรกที่รับเงินไปนะครับ การแข่งขันชิงถ้วยชิงเที่ยวนะครับก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่ากลัวรถพังกันนะครับ กลัวจะเสียเวลาก็วิ่งไปตามปกตินะครับ ก็อาศัยเทคนิคอาศัยไหวพริบเอานะครับ ในการนี้เสือเท่าจากชลบุรีครับ ครับ ทุกคันรับเงินไปเที่ยวแรกก็แฮปปี้กันหมดแหละครับ ทาง TIANCHAI จัดให้รถ แมคโครได้รอแหละครับวันนี้ นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ10 ล้อนะครับที่จะได้เที่ยวมากๆที่จะได้ขยันขยันทำงานนะครับได้เงินไปจุนเจือครอบครัวเยอะๆนะครับส่งงวดรถ นะครับให้เหลือนะครับมาทำงานที่นี่ต้องเหลือเงินนะครับ ใครฉลาดกว่านะครับได้เที่ยวมากกว่าเพราะมีรถตักหลายคันนะครับ ไม่เหมือนกับใช้รถตักคันเดียวเหมือนงานชาวบ้านนะครับถ้างานชาวบ้านเนี่ยจะชิงเที่ยวชิงอะไรกันยากนะครับแต่อย่างนี้มีความใครมีความสามารถก็เอาไปนะครับ วิ่งแซงเที่ยวได้เลยนะครับ มาชมกันนะครับแต่ละคลิปสนุกสนานทั้งนั้นนะครับ งานดีเงินดีต้องที่ นี่นะครับ มาร่วมกับหจก.TIANCHAI 2526นะครับที่สนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้นะครับ อันนี้240ครับ มาจากอรัญญประเทศจังหวัด สระแก้วนะครับ สระแก้วหรือปราจีนก็ไม่รู้นะครับ ขบวนรถครับ ถอยเข้าเรียงเลย นะครับ เราดูคันนี้344โชคซีรีส์500 500 500ครับ500นะครับไปแล้วครับกระบะใหญ่ ไปดินมาตรฐานครับ นี่ครับท่านผู้ชมที่อยากชมการก่อสร้างสนามบินนะกดเข้าไปที่ช่อง YouTube ของหจก.TIANCHAI นะครับ2526นะครับ ฝนไม่ตกครับที่นี่เมื่อคืนนี้ในเมืองบุรีรัมย์ตกหนักครับ แต่ที่บริเวณหน้างานบริเวณสนามบินไม่ตกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีคลิปหน้าพบกันใหม่กับเราทีมงาน TIANCHAI 2526 สวัสดีครับ